ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะโอเคในวันนี้ก็ยัง map Monster Ghoul เช่นเคยนะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิวควินเก้กันนะฮะควินเก้ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะก็เป็นควินเก้เขาเรียกว่าเป็นควินเก้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสายฟาร์มที่ค่อนข้างจะดีเป็นอันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะฮะควินเก้ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะก็คือนี่ฮะ Hollow นะฮะเป็นควินเก้แบบว่าเวลาใส่เหมือนแขนกุดหรือสักอย่างหนึ่งนะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะก็ Hollow นะเป็นควินเก้ที่ราคาอยู่ในระดับค่อนข้างจะปานกลางนะฮะนี่ฮะ Hollow นะฮะก็ควินเก้ราคา 50 ล้านเยนแล้วก็ใช้เลเวล500 ในการปลดล็อกนะฮะแล้วก็ เป็นสาย anti-rusher นะแล้วก็ มีร่างเดียวแล้วก็เป็นพลังระดับกลางนะแล้วก็เป็นประเภทยูคาคุเป็นประมาณนี้นะฮะก็หน้าตาของเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ Hollow นะก็เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นแขนด้วยสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ มาดูการบล็อกกันนะฮะก็การบล็อกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเอามาบล็อกแบบนี้เลยนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เขาเรียกว่ารีวิวให้ดูกันเลยนะฮะก็ Hollow นะฮะการตีปกตินะฮะ นี่ฮะการตีปกติมันก็จะยิงกระสุนเลยสักอย่างออกไปข้างหน้าอย่างนี้นะแล้วก็ทำ damage เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ ถ้าเกิดศัตรูไม่ตายนะฮะมันจะทำให้ศัตรู knockback ด้วยนะคือทำให้ศัตรูถอยหลังได้เป็นประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็มาดู skill E กันนะฮะ นี่ฮะ E ก็จะเป็นการแบบว่า เขาเรียกว่าเรียกอะไรสักอย่างลงมานะฮะอันนี้ตายนะ <laughs> ไอ้นี่มันตายไปแล้วแต่ว่ามันยืนขึ้นนะก็เนี่ยเป็นการเรียกแบบว่าหนามอะไรสักอย่างตกมาบนพื้นแล้วก็ระเบิดนะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นการทำ damage นะฮะแล้วก็ไม่ knockback นะแค่เป็นการทำ damage เฉยๆนะเป็นประมาณนี้ก็ทำ damage เป็นแบบว่าไปข้างหน้าแบบนี้โอเคนะแล้วก็ต่อไปนะ skill R นะฮะ skill R ก็จะเป็นการนี่ฮะ มันจะเป็นการดีดตัวเองขึ้นนะแบบนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะก็เนี่ย มันจะเป็นการดีดตัวเองขึ้นแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้ศัตรูที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือมันจะระเบิดข้างล่างด้วยนะก็คือมันจะทำให้ศัตรูที่อยู่ข้างล่างเราเนี่ยกระเด็นถอยนะถอยหลัง knockback แล้วก็โดน damage ที่ค่อนข้างจะแรงเลยนะฮะแล้วก็ ทำให้ตัวเราขึ้นไปบนฟ้าได้เป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ skill F นะฮะ skill F ก็จะเป็นการ นี่ครับมันจะเป็นการถอยหลังนะแล้วก็จะเป็นการยิงแบบว่ากระสุนสามแฉกออกไปนะแบบนี้ก็คือแบบว่า ถอยตัวเองไปข้างหลังแล้วก็ยิงสามแฉกออกไปนะก็ประมาณเนี้ย เป็น shotgun นะครับเป็นประมาณนี้โอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับ skill ทั้งหมดของ Hollow นะฮะก็ skill ประมาณ2 skill แล้วก็การตีปกติเนี่ยจะเป็นการ knockback หมดเลยนะคือแบบว่าเนี่ยตีปกติถ้าเกิดโดนก็ knockback นะฮะ R ก็ knockback แล้วก็ F ก็ยัง knockback อีกนะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดโดนกระสุนนะเป็นประมาณนี้นะสำหรับHollow นะเป็นสายแบบว่าเป็นสาย knockback รัวๆเลยเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวให้ดูกันเลยนะเดี๋ยวเราจะไปตีบอสโยชิมุระให้ดูนะฮะโอเค เปิดอาตามานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะขอวางสักแป๊บหนึ่งโอเคนะก็ เริ่มมาตีเลยนะ ก็รอลุงแกพุ่งมานะก็เนี่ยตีปกติทำให้ knockback ถอยหลังได้นะก็เนี่ย knockback knockback ไม่ให้เข้ามา ไม่เข้ามา เนี่ยถอย <laughs> เราสามารถกดแค่ตีปกติได้เลยนะคือแบบว่า แค่ตีปกติให้ลุงแกknockback ออกไปเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะชนะแล้วนะฮะก็เนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะก็คือ Hollow นะจะเป็นสายที่แบบคือมันจะเก่งเขาเรียกว่าการตีปกตินะก็คือแบบว่าการตีปกติเนี่ยค่อนข้างจะเอาไปฟาร์มได้ดีมากๆเลยนะก็เนี่ยแค่คุณตีปกติเรื่อยๆเนี่ยศัตรูก็ไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้เลยนะเป็นประมาณนี้ก็คือมันจะ knockback ไปเรื่อยๆเลยยกเว้นมันจะใช้ skill นะเป็นประมาณนี้ซึ่งการตีปกติมันค่อนข้างจะ OP มากๆเลยนะไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองไปตีเอโต้ให้ดูนะฮะซึ่ง เราสามารถใช้เอโต้โดยไม่ใช้ skill ได้เลยนะครับ Hollow นะคือมันเป็นแบบว่าสายตีปกติที่แท้ true นะแค่นี้ก็เปิดอมตะมาใหม่นะให้มันเลือดเต็มนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราจะไปตีเอโต้ให้ดูกันนะฮะอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกนะก็คือไอ Hollow นี่นะฮะถ้าเกิดมัน knockback ศัตรูเนี่ยนอกจากศัตรูจะ knockback กลับไปแล้วนะคือทำให้ถอยหลังได้เนี่ยมันจะทำให้ skill ที่ศัตรูใช้อยู่โดน cancel ด้วยนะคือแบบว่าสมมติศัตรูกำลังพ่นหนามอยู่เนี่ยถ้าเกิดเรายิงไปเนี่ยศัตรูจะ โดน cancel skill พ่นหนามคือจะพ่นต่อไม่ได้นะฮะก็คือมันจะยกเลิกกลางคันเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นการแบบว่า CC นะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราจะมาตีเอโต้ให้ดูกันนะฮะโอเคนะก็มาดูกันเลยนะฮะก็ ผมจะตีเอโต้แบบไม่ใช้ skill ให้ดูนะฮะก็โอเค ถอยไปเนี่ยเมื่อกี้เอโต้จะพ่นหนามนะแต่ว่าเอโต้พ่นไม่ได้นะเพราะว่าโดน Hollow กันไว้นะฮะเป็นประมาณนี้ก็คือมันจะ cancel skill ทุกอย่างที่กำลังใช้อยู่นะฮะ แต่เราต้องเล็งดีๆนะ เนี่ย ไม่ต้องใช้ skill เลยนะฮะแค่ตีธรรมดาเนี่ยไอ้เมื่อกี้หนามมันโดน cancel ไปนะฮะเนี่ยแค่เรารักษาระยะห่างเนี่ยแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆเนี่ยเอโต้ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยนะก็คือเลือดลดแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะซึ่งเลือดลดแค่ 25% นะฮะซึ่ง stat ที่ผมอัพก็คือผมอัพ เขาเรียกว่าค่อนข้างจะกระดาษมากเลยนะเนี่ยผมอัพป้องกันแค่1,000 เดียวนะก็1,000 เดียวต้านได้ขนาดนี้เลยนะเป็นประมาณนี้ก็คือมันจะเป็นควินเก้ที่ค่อนข้างจะดีมากๆในการตีปกตินะคือว่าคุณสามารถเอาไปฟาร์มตัวอะไรก็ได้เลยนะในการตีปกติของเขานะก็คือแบบว่า คุณจะมาฟาร์มเจสันก็ได้คุณจะเอาไปฟาร์มโยชิมุระก็ได้หรือว่าคุณจะไปฟาร์มเอโต้ก็ได้แค่ตีไปธรรมดา skill ไม่ต้องใช้ก็สามารถเทปได้นะสำหรับควินเก้อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองตีเจสันให้ดูนะซึ่งเจสันมันน่าจะมีมุมฟาร์มอยู่นะสำหรับ Hollow ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมุมไหนนะแต่ว่าผมคาดว่ามุมนี้นะฮะก็คือแบบว่าเนี่ย พอเจสันกำลังเดินมาใช่ไหมเนี่ยให้เรากด Hollow ไปเลยนะฮะนี่ฮะ เนี่ยเจสันมันก็จะโดนผลักออกไปแล้วก็เนี่ยฮะตายเลยนะประมาณนี้ก็คือเจสันไม่สามารถเข้าถึงตัวเราได้เลยนะคือแบบว่าแค่เราตีปกติไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเด้งกลับไปงี้เรื่อยๆเลยนะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวผมไปตีโยชิมุระให้ดูอีกรอบรอบนี้เราจะลองใช้ skill กันบ้างนะครับเพราะว่า ผมบอกก่อนเลยนะว่า skill ของ Hollow นะไม่ใช่ skill ที่ดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเน้นตีธรรมดาเป็นสายฟาร์มนะโอเคนะก็เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูกันนะฮะก็ โอเคแล้วก็ลุงแกมาสิ shotgun ฮะ ยิงไปแล้วก็ R นี่ต้องใช้ใกล้ๆนะฮะถ้าเกิดไม่ใช้ใกล้ๆไม่ค่อยมีประโยชน์นะ โอเคแล้วก็ ผมเมา skill ตลอดเลยผมกด R ตอนระยะไกล โอเคแล้วก็ E ตีธรรมดา F แล้วจากนั้นก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ R นี่ฮะแล้วก็ E F โอเคนะแล้วก็ตีไปแล้วก็ E เรียบร้อยนะสำหรับโยชิมุระซึ่ง เอาจริงแค่ตีธรรมดาดีกว่านะ <laughs> มันง่ายกว่านะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็เดี๋ยวจะไปลองเอโต้ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะรอบนี้เราใช้ skill เอโต้ด้วยนะฮะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ Hollow นะเป็นสายฟาร์มนะถามว่า PVP ดีไหมนะผมมองว่าไม่นะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ skill ของ Hollow ค่อนข้างจะใกล้เลยนะคือแบบว่าเนี่ย R ก็คือต้องประชิดเลยนะแล้วก็เกือบประชิดนะแล้วก็ E นี่คือก็ต้องอยู่ในระยะที่ค่อนข้างใกล้พอสมควรนะแล้วก็ F ก็คือต้องอยู่ในระยะกลางๆนะเป็นประมาณนี้ก็คือมันค่อนข้างจะ โดนยากแล้วก็ค่อนข้างจะช้าแล้วก็ระยะสั้นนะแต่ว่าการฟาร์มนี่ถือว่าเป็นเลิศเลยนะสำหรับ Hollow นะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองตีเอโต้ให้ดูแบบใช้ skill กันอีกรอบหนึ่งนะฮะอ๋อแล้วก็ skill ของเขาไม่สามารถทะลุชั้น1ไปชั้น2ได้นะเพราะว่าเนี่ย มันก็จะระเบิดอยู่ชั้นเดิมนะคือเราไม่สามารถตีแบบ IXA ได้นะฮะโอเคแล้วก็เอโต้มาละ F ว้าว R E E นี่คือต้องใช้แบบว่าค่อนข้างจะเว้นระยะห่างจากตัวเองนิดนึงนะไม่งั้นมันจะไม่โดนเอานะฮะโอเคแล้วก็ เนี่ยก็สามารถใช้ skill R เพื่อหลบ skill ของเอโต้ได้ด้วยนะเป็นประมาณนี้แต่ว่า ตี <laughs> มันยากนะ skill ค่อนข้างจะเล็งยากเลยนะสำหรับเอโต้คือตีปกติดีกว่านะฮะโอเคแล้วก็ถอยไปถอยไปแล้วก็เนี่ย ผมว่าตี <laughs> ปกติดีกว่าก็เนี่ย ตีปกติตีปกติ อ๋อมันว้าวมาข้างหลังโอเคแล้วก็ตีปกติปกติแล้วก็ปกติ <laughs> อย่างเงี้ยแหละก็คือแบบว่าเนี่ยถ้าเขาเรียกว่า skill หากินของ Hollow เลยนะคือการตีธรรมดานั่นเองนะฮะก็เนี่ย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเลือดเกือบตายนะเพราะว่าเรามัวแต่เล่น skill นะครับเป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็คืออันนี้คือเป็นการใช้ Hollow แบบง่ายที่สุดเลยนะก็คือแบบว่าเนี่ย คุณก็แค่รักษาระยะห่างจากเอโต้เนี่ยแล้วคุณก็แค่ตีธรรมดาไปเรื่อยๆเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องใช้ skill เนี่ยใดๆเลยนะเพราะว่าการ knockback มันจะทำให้ศัตรูโดน cancel skill ด้วยนะทำให้ แต่ว่าต้องระวังมันเข้าหลังด้วยนะฮะ ก็เนี่ย ก็แค่ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอ้แต่ โอเค เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับHollow นะฮะ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับการตีบอสรัวๆเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นควินเก้สายฟาร์มที่ดีเป็นอันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะสำหรับ Hollow นะ ก็สามารถเอาไปใช้ฟาร์มพวกบอสได้นะเอาฟาร์มลูกน้องก็ดีเหมือนกันนะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดการ PVP นะฮะคือมันค่อนข้างจะเป็นสายป้องกันตัวมากกว่าสายไปตีชาวบ้านเขานะ ถ้าเกิดตีชาวบ้านเขาน่าจะไม่รอดเอานะ เพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะแต่ละ skill เนี่ยมันแทบจะทำ damage แค่รอบเดียวเลยนะคือแบบว่าเนี่ย E ก็คือทำ damage แค่รอบเดียวนะ แล้วก็ R ก็แค่รอบเดียวเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ F ก็คือ 3 นัดนะ ซึ่งค่อนข้างจะโดนยากใน PVP นะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็คือเป็นสายเพราะว่าสายฟาร์มมากกว่า PVP นะ ถ้าเกิด PVP อาจจะไม่ค่อย work สำหรับHollow นะ แต่ว่าถ้าเกิดฟาร์มดีแน่นอนนะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดฟาร์มบอสนะ แต่ถามว่า ถ้าเกิดไปเทียบกับ IXA เนี่ย ใครดีกว่านะ ผมว่า <laughs> IXA อาจจะดีกว่าในบางสถานการณ์นะคือว่าถ้าเกิดคุณอยากฟาร์มเอโต้แบบ AFK 100%เนี่ย หรือว่าคุณอยากฟาร์มเจสัน AFK 100%หรือว่าคุณอยากฟาร์มโยชิมุระแบบว่าไม่ต้องมาเมื่อยนิ้วกดแบบว่ากดตีรัวๆเนี่ย ก็ IXA ค่อนข้างดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความท้าทายแล้วก็ความประหยัด ต้องการอาวุธที่ประหยัดประหยัดเนี่ยก็สามารถใช้ Hollow ได้เป็นประมาณนี้ถูกกว่า IXA ประมาณครึ่งหนึ่งนะเป็นประมาณนี้ ก็คือ IXA ราคา 75 ล้าน Hollow 50 ล้านเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นประมาณนี้สำหรับการสรุปแล้วกันนะฮะก็ถือว่าเป็นควินเก้ฟาร์มที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะแต่ผมว่านารุคามิกับIXA ค่อนข้างดีกว่านะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคุณกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ